หนิงเนาะ อ่ะโอเคครับน้องจอยครับวันนี้น้องจอยอยากจะขอบคุณใครแล้วได้อะไรไปบ้างครับได้ประโยชน์อะไรไปบ้างเชิญครับ
โอเคค่ะวันนี้จอยก็อยากขอบคุณบอสเลยค่ะพี่ณค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่บีค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะณที่นี้นะคะที่
ขอบคุณพี่นะ
มาครั้งแรกเนาะก็ได้ความรู้เยอะเลยค่ะอาจารย์ได้เกี่ยวกับงานขายจากที่ไม่เคยรู้เลยเหมือนที่อาจารย์ให้ทดสอบครั้งแรกเลยยังโดนพี่บีดุเลยว่า คือไม่ได้เกริ่นไม่ได้นำเลยคือขายเลยอย่างนี้ลูกค้าจะกลัวก็รู้แล้วว่า
ครับ ใช่
ABC ทำยังไงแล้วจะทำให้ลูกค้าแบบว่า เราเข้ากับลูกค้าได้แล้วลูกค้าพร้อมที่จะฟังเราค่ะแล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะแล้วก็ได้ มิตรภาพใหม่ๆค่ะจากรุ่นพี่ค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือเป็นกำลังใจ ถัดไปครับน้องเล็ก น้องปลา น้องปลาวันนี้อยากจะขอบคุณใครและน้องปลาได้อะไรบ้างครับเชิญครับ
ขอบคุณพี่นะขอบคุณพี่นะค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เอพี่วีพี่จอยที่พามา <laughs> ตื่นเต้น
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรจ้ะวันนี้ได้อะไรบ้างครับ
ตรงกลางเวทีเลยนะ
ไม่ค่ะ ก็ได้ความรู้ขึ้นมานิดนึง เยอะแหละ แต่ว่า หนูไม่ค่อยเข้าใจเอง
<laughs>
ค่ะ ก็ได้ รู้จักคนเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณอาจารย์
ครับ
แค่นั้น
ปรบมือให้น้องเล็กเราหน่อยนะมาครั้งแรกยังพูดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไป มาน้องหนิงน้องหนิงน้องหนิงให้น้องหนิงหน่อย น้องหนิงโอเค น้องหนิงครับวันนี้เชิญครับ
ค่ะก็อันดับแรกเลยนะคะก็ต้องขอบคุณทางSiamHRเนาะที่ให้โอกาสดีๆมาเรียนรู้ในวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่นุชก่อนเลยตามฟรีนะน้องหนิงมาไหมเนี่ยพี่ให้อาจารย์ให้แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมากนะคะที่แบบให้ความรู้กับเราในวันนี้แล้วก็เสนอแนะไอเดียแนวทางอะไรให้หนิงหลายหลายหลายอย่างเลยสำหรับมาวันนี้ก็ได้
ครับ
ปกติไม่คิดจะเป็นเซลล์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ได้เทคนิคในการขายเราไม่ได้ขายแค่ของอย่างเดียวอะเราจะขายอะไรในความเป็นตัวเราในผลงานของเราหรือ
อืม
ในสิ่งที่เราอยากจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นน่ะจะขายคุณยังไงขายไอเดียขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เทคนิคไปเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ชอบในเรื่องของการวิเคราะห์คนมองคนจะเข้าหาแต่ละคนยังไงคุณถึงจะขายของได้ อันนี้เป็นเทคนิคเนาะเพราะแต่ละคนก็จะมีวิธีการเข้าหาที่ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณอยากได้งานคุณก็ต้องวิเคราะห์เขาก่อนว่าเราจะขายของให้กับเขายังไงวิธีไหนเป็นวิธีไหนต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ใช่ ปรบมือให้คุณหนิงเราหน่อยครับ พี่บีสักหน่อยก็ได้ครับพี่บีพี่บีพี่ต่อพี่อุ๋ยนะโอเคเชิญครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ที่มีคอร์สดีๆในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์สำหรับวันนี้มากๆเลย โดยเฉพาะเรื่อง การวิเคราะห์คน แล้วก็เรื่องของเทคนิคต่างๆในการขายขั้นตอนใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้ก็ได้จากคอร์สนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะปรบมือให้พี่บีหน่อย อ่ะอาจารย์ต่อแล้วก็จบท้ายด้วยผู้โสนะครับ
ครับก็เรียนวันนี้ก็สนุกดีครับอาจารย์
ครับ
ก็พูดคำพูดเดิมนะเรียนกับอาจารย์ทุกครั้งก็รู้สึกเวลาผ่านไปไวนะครับ
เออจบแล้ว
ก็เรียนสนุกทุกรอบนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องงานขายนะครับ โดยเฉพาะเรื่อง ABC นะครับ ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับว่าเราเป็นคนขายเนี่ยอย่าพูดเยอะฟังเยอะๆนะครับ แล้วพอได้ความต้องการลูกค้าแล้วเนี่ยเราค่อยเสนอผลประโยชน์ที่ตรงกับลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็รีบจับเซ็นขายซะนะครับ เราจะทำให้เราเนี่ยมียอดขายไวๆนะครับผมขอบคุณครับ
ปรบมือให้อาจารย์ต่อครับพี่อุ๋ยสาวสวยของเราเชิญครับ
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์บรรยัตินะคะแล้วก็อาจารย์นัทเพื่อนทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็ได้ความรู้เป็นเหมือนการย้ำเตือนในเรื่องของการขายเหมือนกันอย่างที่คุณต่อพูดไปก็คือเราABC เนี่ยสำคัญค่ะเราควรจะบางทีเรารู้เยอะเราก็พูดเยอะเนอะเราก็ควรจะฟังลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรค่ะแล้วก็ได้เรื่องของการวิเคราะห์คนค่ะเราอย่างน้อยเราก็รู้ตัวเราว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนแล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับลูกค้าได้หรือว่าเพื่อนๆหรือผู้ที่จะทำงานร่วมกับเราได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับปรบมือดังๆครับผ่านทุก